หลักคิดที่หนึ่งคุณจะรู้ได้ไงของนั้นน่ะดีเกลื่อนกลาดเต็มท้องตลาดไปหมดเพราะของมันมีชนิดเดียวกันแต่เยอะแยะไปหมดใช้เทคนิคครูค่ะนั่นก็คือดูที่คนค่ะคนดีจะผลิตของดีจำเอาไว้ค่ะยิ่งในยุคนี้สินค้าคือตัวบุคคลคุณจำคำครูไว้นะยุคนี้และต่อไปสินค้าคือตัวบุคคลดังนั้นคนจะออกมาการันตี product สินค้าของเขาดังนั้นคุณก็ดูนั่นแหละที่ตัวบุคคลเขาจะไม่เอาหน้าของเขามาเสี่ยงกับสินค้าของ product ใดๆที่มันไม่ดีดังนั้นคุณจะได้ของดีถ้าคุณดูจากคนคนดีสร้างของดีหน้าครูแบบนี้ครูก็กล้าเอาหน้าออกมาการันตีสิ่งที่ครูพูดว่ามันเป็นความจริงคุณไปสามารถพิสูจน์จากคำพูดครูได้เลยถ้าครูไม่ถ้าคำพูดไหนครูไม่จริงครูจะไม่กล้าเอาหน้าครูออกมาการันตีคำพูดครูเด็ดขาดค่ะของดีต้องดังของดังมันต้องดีคนดีต้องดังคนที่ดังคือคนดีจำไว้ค่ะ